ประชุมคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสและประชาคมท้องถิ่น ครั้งที่ 2/2568 รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นประธานในที่ประชุม วันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสชั้น 3 และประชุมรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สถานที่ตั้งของตนเอง
ที่ประชุมนะครับพิจารณาครับขอบคุณครับ
เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ เพิ่มเติมแผน
นั้นมันเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าเป็นเรื่องของความสำเร็จ และก็รวมไปถึงเรื่องของความคุ้มค่าทีนี้
สำคัญของการส่งเสริมในเรื่องของการกีฬา เราขออนุญาตแค่ว่า KPI เราเนี่ยอยากจะฝากว่าลองไปเติมเนื้อหาที่มัน เราเป็นตัวชี้วัดของเรื่อง สุขภาพมันก็มีอยู่แล้ว ที่เราสามารถว่าหรือการไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในส่วนหนึ่งของ อบจนราธิวาสให้คนอื่นได้รับรู้สมมติไปแข่งที่อื่นประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาต ปิดการประชุมครั้งที่ 2/2568 ครับขอบคุณครับ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด